ของเล่นจากจีนชิ้นนี้ก็คือ
ภูเขาไฟ
ช่วยน้องน้ำใส่นะ
คล้ายๆแว่นตาตู้
มันยังไม่ฟูเลยอะ สวัสดีครับผู้ชมครับ
สวัสดีครับผู้กินครับ
ขอต้อนรับสู่รายการเด็กเล่นของ แล้ววันนี้พวกเราก็มาต่อกันกับของเล่นจากจีน Ep 3 นั่นเองนะครับ ผมเห็นเฮลิคอปเตอร์บินมาทางต้นไม้ มันน่าจะมานี่ โอ้ มาดูแล้ว มาดูมาแล้ว มาดูแล้ว อย่าเพิ่งส่งมาเธอดู อยู่ๆก็ตกลงมาเลย ได้แล้วนะครับถ้างั้นพวกเราก็แกะกันเลย ของเล่นจากจีนชิ้นนี้ก็คือ
ภูเขาไฟ
โอเคนะครับ ชิ้นนี้อาจจะทำให้ตาพวกเราบวมได้จะต้องไปเปลี่ยนชุดแลบก่อนนะครับ เราขอเปลี่ยนชุดนะครับ
แล้วขอเปลี่ยนชุดนะครับ
1 2 3ขอแว่นหน่อยครับ แว่นมาแล้ว โอเคนะครับเดี๋ยวพวกเรามาแกะกันเลย พวกเรามีคู่มืออย่างเดียวเล
คู่มือภาษาอังกฤษหรือภาษาจีนนะ
ย ภาษาจูนครับ โอ้เราเล่นครับไม่ได้มีแค่นั้นครับมีนี่
เอาให้แว่นมาด้วยนี่เอาให้
อ้าว
ให้วุกิใช้อันนี้ดีกว่า
อเล็กอเล็ก
เอออะไรอ่ะช่วยน้องน้ำใส่นะ
คล้ายๆแว่นตาตู้ เฮ้ยแว่นตาดำน้ำปะเนี่ย
เฮ้ย อย่าเบี้ยวดิ
สุด
โอเคนะ
อย่าเบี้ยว
ยอด
ครับอุปกรณ์นะครับก็จะมีหลอดกินน้ำหลอดกินน้ำ
ตะลิง
สลิงนะ <laughs> สลิงนะครับไม่ใช่หลอดกินน้ำนะคะฐานที่ใส่มันจะเป็นภูเขาไฟของเรานะครับอันต่อไปนะครับอันนี้อ่านไม่ออกครับภาษาจีนขอผู้ช่วยช่วยหน่อยนะครับ ตืดกรดมะนาวนะครับอันนี้คือกรดมะนาวนะครับต่อไปก็จะเป็น ภาษาจีนอีกแล้วผงฟูนะครับอันต่อไปคือผงฟูสีแดงนะครับเขาเอาไปผสมกับสีแดงนะครับตอนมันพุ่งมันจะได้เป็นลาวาครับแล้วอย่างสุดท้ายพวกเราต้องใช้น้ำนะครับแต่นี่มันแก้วเปล่าครับเดี๋ยวขอไปตักน้ำแป๊บนึงนะครับอ๋อแล้วก็ลืมบอกอีก2อย่างนะครับก็คือช้อนตวงแล้วก็ช้อนคนนะครับทางพวกเรามาเริ่มกันเลยนะครับแต่อย่าลืมนะครับเขาจะให้แว่นตามานะครับต้องใส่ด้วยนะครับไม่งั้นมันจะมีการเกิดปฏิกิริยาต่อตานะครับ ทางพวกเราก็เริ่มจากผงสีแดง1ช้อนนะครับดูตามเครื่องมือได้เลย โอเค
ขนาดไหน
ประมาณนี้ ประมาณนี้โอเคใส่ผงหนึ่งนะครับผงสีขาวนะครับ
เท่าไหร่ครับ
เท่าเดิมเลยครับเหมือนเดิมเลยครับ
หนึ่งช้อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ1ช้อนนะ แล้วเดี๋ยวพวกเราก็จะต้องคนนะครับ โอเคนะครับ แล้วเพื่อ safety first นะครับพวกเราจะวางไว้ในนี้นะครับ ครับ แล้วพวกเราก็เริ่มหยดได้เลยนะครับเดี๋ยว
ค่อยๆหยดนะ
ค่อยๆหยดนะครับ อย่าหยดเยอะ เร็วเร็วเร็วมันยังไม่ฟูเลยอะ
ว้าว
ลงมาแล้ว ใส่เพิ่มดีกว่าใส่เพิ่มใส่เพิ่มใส่เพิ่ม
อุ้ย
เฮ้ย
เลือดสาดกระจายเลือดสาดกระจายตืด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 
ดูขาน้องไง
เลือดสาดกระจายเลือดสาดกระจายตืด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 
เก่งเก่ง
เป็นไงเป็นไงเจ๋งไหมอุ้ย นี่เล่นได้หลายรอบเลย
ตืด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 
โอ้
เพื่อความสะใจนะครับพวกเราก็ใส่เพิ่มไปอีกเลยนะครับ เย้
ใส่ผงใส่ผงพี่ตอนนี้ใส่ไปเลยใส่ไปเลยเร็ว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 
รีบใส่ผงเลยรีบใส่ผงเลย
ภูกิจสีขาวภูกิจสีขาว
เตรียมพร้อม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 
อุ้ยตื่นเต้น
พี่รอน้ำก่อน
ก่อน
ตื่นเต้น
นะพี่รอน้ำก่อนรอน้ำแล้วค่อยเทนะ
ให้เท่ากันนะ
ตืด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 
อ่ะใส่อันนึงใส่อันนึง
เร็ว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 
ตืดตืด
คนด้วยคนด้วย
ตืดตืด
คนด้วยคนอู้
โอ้ยไม่ต้องคนก็ได้ครับ
อุ้ยเอา
คนเพื่อให้ความสนุกเพิ่มขึ้น
โอ้จะหกแล้วจะหกแล้ว
ใส่อีภูกิจเทใส่เลยเทใส่เลย เทใส่ยัง
เทใส่เลย
เฮ้ยพอพอพอ
พอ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 ก่อน
โอ้ย
ฟูมากอ่ะเจ๋ง
เป็นไงโอ้โหไม่ต้องถามเลยอันเนี้ยว่าเจ๋งหรือเปล่าอ่ะ
ชอบไหม
แล้วถูกด้วยนะอันเนี้ย
กี่บาท
ราคาแบบไม่กี่หยวนเองอ่ะอันเนี้ยเดี๋ยวหาก่อน
กี่บาท
ประมาณ100 กว่าบาทอ่ะ
ถ้างั้นพวกเรามาเริ่มตอบคำถามกันก่อนตั้งแต่แรกเลยนะครับ ก็คือภูเขาไฟเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะครับ ทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะครับภูเขาไฟจะเกิดขึ้นตอนที่แผ่นดินชนกันแล้วขึ้นมาเป็นภูเขาไฟได้เลยนะครับ แล้วภูเขาไฟนะครับ มันจะพุ่งขึ้นมาเพราะว่ามันมีแมกมาอยู่ข้างล่างนะครับ มันจะทำให้มันจะขึ้นมาครับ เหมือนข้างในโลกอะครับ ประมาณนั้นนะครับ
พื้นผิว
แก่นโลก
พื้นผิวโลกครับใช่ครับ
แกนโลกใช่ไหม ภูเขาไฟระเบิดเกิดขึ้นได้อย่างไร ภูเขาไฟเกิดจากการที่หินหนืดในชั้นแมนเทิลมีอุณหภูมิและความดันสูงมาก จึงพยายามดันและแทรกตัวตามรอยแตกขึ้นสู่ผิวโลก จึงทำให้มีแรงปะทุหรือแรงระเบิดเกิดขึ้นนั่นเอง เขาได้บอกไหมครับภูเขาไฟมีความร้อนเท่าไหร่
ไม่บอกครับภูเขาไฟไม่บอกเลยครับโอเคนะครับ
แล้วก็โอเคเลย เลิศ
ตัดจบเลยละกัน
เลิศว่ะ
แล้วของเล่น Ep 3 นี้ก็ เจ๋ง เทไปหมดแล้วอ่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe ด้วยนะคะเดี๋ยวเทน้ำเพิ่มก่อนต้องเทน้ำเพิ่มต้องเทน้ำเพิ่ม
ครับ ครับบ๊ายบาย
ไปไป
บ๊ายบา ย
อีกสามเติม
โอ้
โอ้ยถูกแล้วเร็ว
ย
bye bye ก่อน bye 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 เร็ว
บ๊ายบา
bye bye ก่อน
ย
แว่นมาแวเงี้ย
แว่นมาแล้ว อุปกรณ์นะครับก็จะมี หลอดกินน้ำ
สลิง
สลิงเลย หลอดกินน้ำหลอด
ก็ที่บ้าน
เมื่อ
กินน้ำ
อยากกินอ่ะมี
กี้มุก เมื่อกี้มุกกูกินเหมือนง่วงอะลูก ใช่ไหม
ทำไมหรอ
เหมือน
บอกว่าอะไรนะหรอหรอ
เหมือนแรกคูณเลย แม่มันรัดจัด